อะไรนะข้าวหมูแดงได้สิ
เรื่องข้าวหมูแดง
ไม่สามารถนำเสนอในเรื่องเราเช้านี้หรอกเกินไปนิดหน่อยแต่มันเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจนี่ก่อนจะไปเรื่องเครียดไปดูเครียดไหม
เออค่ะ ข้าวหมูแดงเครียดไหมคะ
ข้าวหมูแดงเครียดไหม น้องไบรท์
อืม
คือมีท่านท่านหนึ่งโพสต์ลงในกลุ่มชมรมคนรักข้าวหมูแดงหมูกรอบระบุ ถามหน่อยค่ะ เหตุการณ์นี้คุณคิดว่าใครผิดโปรดฟังทางนี้ เดินเข้าข้าวเดินเข้าร้านข้าวหมูแดงแล้วสั่ง
ข้าวหมูแดงจานหนึ่งค่ะ
บอกแม่ค้าว่า
เอาข้าวหมูแดงจานหนึ่งค่ะ
ข้าวหมูแดง
ค่ะ
สักพัก
แฟนเดินตามมาทีหลัง
สั่ง
ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
อ่ะทบทวนอีกทีหนึ่งนะ
อ่า เธอเดินเข้าไปแล้วเธอบอกข้าวหมูแดงจานหนึ่งค่ะ
แล้วแฟนตามมาสั่ง
ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
มันมีคำสั่งที่แตกต่าง แล้ว
แม่ค้าทำข้าวหมูแดงหมูกรอบมาให้ทั้งสองจาน เธอบอกเธอก็เลยโวยวายใส่แม่ค้าว่าที่สั่งไปมันคือข้าวหมูแดงล้วนนะ แม่ค้าตอบกลับมาว่าลูกค้าสั่งข้าวหมูแดงนะคะ ไม่ได้สั่งหมูแดงล้วน
ลูกค้าสั่งข้าวหมูแดงนะคะไม่ได้สั่งหมูแดงล้วน เอ่อตอนที่เธอสั่งเธอสั่งว่าข้าวหมูแดงจานหนึ่ง ใช่ไหม
ค่ะ
พอยกมามันมีหมูกรอบมาด้วยเหมือนกับที่แฟนเธอสั่งเลย ที่ข้าวหมูแดงหมูกรอบ เธอก็เลยบอก
ว่าเธอสั่งข้าวหมูแดงล้วนนะ แม่ค้าก็เลยบอกว่าที่เธอสั่งอ่ะคือข้าวหมูแดง ไม่ใช่สั่งหมูแดงล้วน
ลูกค้าตอบกลับมาว่า
ก็สั่งข้าวหมูแดงไงคะ
นั่น
แม่ค้าก็เลยตอบกลับมาว่า ถ้าต้องการแดงล้วนก็ต้องสั่งแดงล้วนนะคะ
เพราะ
ข้าวหมูแดงน่ะมันชื่อข้าวหมูแดง แต่มันจะได้แดงกรอบค่ะ คนอื่นเขาสั่งข้าวหมูแดงเขาก็จะได้แบบนี้
อ่ามันอาจจะดูเล็ก แต่เมื่อวานนี้ โซเชียลระอุเลย
อืม
ท่านผู้ชมเพราะอะไรเหรอลูกค้าเริ่มวีนเริ่มวีนบอกเอองั้นก็ไม่เอา
เออ ค่ะ
แล้วเดินออกร้านไปเลย ทั้งทั้งที่แม่ค้าทำข้าวให้แล้ว โชคดีที่ราดน้ำไปแค่จานเดียวสักพัก
แฟนเขาก็เดินตามออกไป แล้วก็จ่ายเงินค่าข้าวหนึ่งจานที่ราดน้ำไปแล้ว แต่ยังไม่ได้กินนะคะ
อีกจานหนึ่งที่ทำแล้วแต่ไม่ราดน้ำหมูแดง
แม่ค้าก็เอาไปจัดใส่ห่อใหม่ให้ลูกค้าอีกท่านหนึ่ง
คำถามคือ
อยากจะทราบว่าเหตุการณ์แบบนี้ใครผิดคะ ถ้าตลอดมา แปดสิบ ปีก็ขายแบบนี้
อันนี้น่าจะเป็นร้านไหม
เป็นร้าน เป็นร้าน แล้วก็น่าจะเป็นร้านเก่าแก่ด้วย เพราะ แปดสิบ ปีใช่ไหมคะ
มีปลอเดี๋ยวจะคิดว่าเกี่ยวกับราคาไม่เกี่ยว
ปลอหมูแดงล้วน หมูแดงกรอบ ราคา ห้าสิบ บาทเท่ากันนะ ไม่ได้เพิ่ม
อืม
แล้วก็บอกบางเม้นถามว่าสั่งหมูกรอบทำไมมีหมูแดง เพราะถ้าหมูกรอบล้วนเนี่ยมันจะแพงกว่า สิบ บาท
อ่ะท่านผู้ชม น้องไบรท์
ค่ะ
คือมันไม่ตรงกัน ถ้ารุ่นใหม่ๆบางคนที่ไปมีประสบการณ์กิน ร้านข้าวหมูแดงมันจะหมายถึงมีแต่หมูแดง
กับไข่ต้ม
และจะมีกุนเชียงไหม
มีกุนเชียงได้
อ่ามันจะไม่มีหมูกรอบ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นยุคพี่เนี่ย ยุคผมนะ ผมโตมากับ ข้าวหมูแดงที่หมายถึงข้าวและหมูแดงเป็นหลัก
ค่ะ
และจะมีหมูกรอบเล็กน้อย กับกุนเชียงเล็กน้อย แล้วก็ไข่ต้ม ครึ่งฟอง
ค่ะ
ถ้าเป็นยุคผม คือมันจะมีหมูกรอบอยู่แต่ไม่ใช่เท่าเท่ากับหมูแดงนะ
ค่ะ
หมูแดงจะเป็นหลัก หมูกรอบมันจะสักสามชิ้น กุนเชียงสักสองชิ้นสามชิ้นแล้วไข่ เนี่ยยุคพี่เป็นอย่างนี้
ค่ะ
คือถ้าพี่สั่งข้าวหมูแดง มันจะมาแบบนี้ และถ้าเป็นพี่ดันใส่แต่หมูแดงมาพี่ก็จะไปถามอ้าวไม่มีหมูกรอบเหรอ
<laughs>
แม่ค้าคงจะบอกก็คุณสั่งข้าวหมูแดง ผมก็จะบอกอะข้าวหมูแดงในความหมายของผมมันหมายถึงมันมีหมูกรอบอยู่ด้วยนะ
ค่ะ
น้องไบร์ทเป็นยังไง
คือถ้าเกิดเป็นร้านเก่าแก่ร้านที่อยู่มานานจะเป็นแบบที่พี่ยุทธบอกค่ะไบร์ทก็เคยไปทานก็คือสั่งข้าวหมูแดงจานนึงอย่างนี้นะคะมันก็จะมีทั้งหมูแดงแล้วก็มีหมูกรอบแซมมาด้วยมีไข่ต้มแต่ถ้าร้านใหม่ๆที่เขาเพิ่งเปิดร้านปัจจุบันเนี่ยเวลาเราสั่งข้าวหมูแดงมันก็คือข้าวหมูแดงถ้าเราจะเอาหมูกรอบด้วยต้องบอกข้าวหมูแดงหมูกรอบจะได้สองอย่าง
จริงเหรอ เออ เออ ไม่ ถ้าพี่จะกินหมูกรอบเป็นหลัก พี่จะสั่งข้าวหมูกรอบหมูแดง เข้าใจใช่ไหม ในแบบพี่อ่ะคือโดยสูตรปกติมันจะเป็นหมูกรอบนิดเดียว
ค่ะ
หมูแดงเป็นหลัก ถ้าพี่อยากจะได้หมูกรอบเยอะพี่จะสั่งไปเลย ไม่งั้นก็ข้าวหมูกรอบไปเลยหรือไม่งั้นก็ เอาข้าวหมูกรอบใส่หมูแดงด้วย
<laughs> เนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าถ้าร้านแบบเก่าจะเป็นแบบนี้ค่ะ
แล้วเรื่องนี้ใครผิดใครถูกล่ะเนี่ย
อืมแต่ใบก็เคยนะไปร้านเก่าแก่ค่ะแล้วก็บอกว่าข้าวหมูแดงจานนึงค่ะมันก็จะมีหมูกรอบมาด้วยแบบที่พี่ยุทธบอกใช่ไหมคะ
อืม เราจำเป็นต้องสั่งว่าถ้าเราจะกินแต่หมูแดงเราต้องสั่งไหมว่าข้าวหมูแดงล้วน
เราก็ เออหรือหมูแดงอย่างเดียวแต่ตอนนั้นวันนั้นนะไบจำได้ไบก็เลยสั่งใหม่ เออ
อันต้องไปไอ้ไงนะ
แล้วก็เอาจานนั้นให้โกโตกิน
เพราะน้องไบร์ทไม่กินหมูกรอบ
<laughs> มันมีร้านที่เก่าแก่ร้านนึงอร่อยมากเลยค่ะเราก็สั่งบอกว่า
อืม น้องไบร์ทไม่ชอบหมูกรอบเพราะมีมัน แต่พี่เนี่ย
<laughs> พี่ยุทธชอบมัน
มันมันคืออะไรที่จำเป็นกับร่างกาย
ค่ะคอลลาเจนมันเป็นคอลลาเจน
และจิตใจ เอาเป็นว่าของน้องไบร์ทคือ
ใบเดินเข้าไปแต่ร้านนี้ร้านเก่าแก่นะคะใบก็บอกว่าข้าวหมูแดงจานนึงค่ะก็มีข้าวหมูแดงมาแล้วมีหมูกรอบมาด้วยนี่แหละอ่ะเราก็เลยแบบเอ๊ะอ่ะเราอยากได้แต่หมูแดงอย่างเดียวก็เลยบอกเขาว่าเอาเอาข้าวหมูแดงอย่างเดียวค่ะอีกจานนึงแล้วยกจานนั้นให้โตไป
อืม อืม คือถ้าเป็นยุคพี่นะไม่รู้มันอาจจะไม่ตรงกันยุคใหม่นะ
ค่ะ
ถ้าเป็นยุคพี่ก็จะแบบน้องไบร์ทพี่ต้องสั่งว่า
อ่ะนี่ไง
อ่าข้าวหมูแดงจานหนึ่งไม่เอาหมูกรอบ
อ่า
เขาก็จะไม่ใส่หมูกรอบมาประกอบ
มันก็เลยเหมือนแล้วแต่ร้าน เพราะเนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าสั่งมาทั้งชีวิตสั่งข้าวหมูแดงมันก็จะมีแต่หมูแดง <chuckles> อย่างที่ใบบอกแหละ มันต้องเป็นร้านเก่าแก่ มันจะมีแบบที่พี่ยุทธบอก
เอ๊ะเราอยู่ในประเทศเดียวกันไหม
มันขึ้นอยู่กับร้าน มันแล้วแต่ร้าน
เนี่ย เรื่องข้าวหมูแดงนี่เป็นประเด็นร้อนเมื่อวานนี้เราอู่เดือดเลย อ่าน้องใหม่
อืม
ฮะ กรณีนี้ เอายังไง
กลายเป็นเรื่องเครียดเลยคุณผู้ชมบอก
ฮะหัวจะปวดไหม
<chuckles> ปวดหัวเลย ปวดหัวเลย
หัวจะปวด เออถ้าทฤษฎีแบบพี่ก็จะบอกเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
อ่ะถ้าสั่งต้มเลือดหมู มันจะมีแต่เลือดไหม มันก็ต้องมีหมูสับมีไส้หมู
อ๋อ
มีหัวใจมีเสี่ยงเจ๊
อ๋อ เออ อันนั้นเป็นที่เข้าใจตรงกันว่าถ้าต้มเลือดหมูมันมีเครื่องในด้วย
สั่งต้มเลือดหมูหมายถึงต้มเลือดหมูมีแต่เลือดหมูไหม
<chuckles>
มันเป็นสูตรอาหาร
มันขึ้นอยู่กับร้านนั่นแหละ อย่างที่คุณผู้ชมบอกว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละร้าน
อืม เออเรื่องนี้มันแก้ง่ายนิดเดียวน้องไบร์ท
ค่ะ
เออขอหมูแดงล้วนได้ไหมคะ
อืม แต่ทีนี้ก็คงรู้สึกว่าแล้วจานนั้นทำไงไง
ฮะ
จานที่เราสั่งไปแล้วอะค่ะ ท่านนี้ก็อาจจะนึกว่าแล้วทำยังไงอะ
ก็มันมีอีกจานหนึ่งยังไม่ได้ราดถูกไหม ใช่ไหม เออแฟนหนุ่มก็กินไอ้จานที่มันราดไปแล้ว
ค่ะ อืม
ไอ้จานที่ไม่ได้ราดก็ไปเอาหมูกรอบออกเอาหมูแดงใส่เข้าไป มันก็ง่ายไหม
ค่ะ
เออแต่นี่เป็นปัญหาได้ยังไงเนี่ยประเทศนี้ ข้าวหมูแดง ท่านผู้ชม อ่ะตกลงน้องไบร์ทถือสูตรไหน
ใบได้ทั้งสองสูตรเลย
ไม่ไม่น้องไบร์ทเดินเข้าไปในร้านหมูแดงน้องไบร์ทจะกินหมูแดงล้วนน้องไบร์ทจะสั่งว่ายังไง
อ๋อ แต่ถ้าแต่หลังๆใบพูดเลย
น้องไบร์ทต้องสั่งเอาเอาอย่าอย่าลัง
หมูแดงอย่างเดียว ข้าวหมูแดง เอาข้าว ข้าวหมูแดงจานหนึ่งหมูแดงอย่าง
น้องไบร์ทจะสั่งแล้วข้าวหมูแดงจานหนึ่งแล้วคิดไหมว่ามันจะไม่มีหมูกรอบมา
ถ้าไบร์ทมีประสบการณ์อย่างนี้แล้วครั้งหนึ่งอ่ะ
ไม่ใช่ไม่มีประสบการณ์ไม่เคยเกิดเรื่องนี้
อ๋อค่ะ
น้องไบร์ทเดินเข้าไปที่ร้านข้าวหมูแดง น้องไบร์ทต้องการจะกินหมูแดงล้วนน้องไบร์ทจะสั่งว่า
ข้าวหมูแดงจานหนึ่ง
นั่น
<chuckles>
ฮะ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดมาปุ๊บ
เพราะ
แล้วเรารู้แล้วอ่ะมันมีหมูกรอบมา ครั้งต่อไปไบร์ทก็จะรู้แล้วไบร์ทต้องบอกว่าเอาหมูแดงล้วนค่ะ
เออพูดก็พูดเถอะ อยากกินข้าวหมูแดง
จริงๆวันนี้เราน่าจะสั่งข้าวหมูแดงเมื่อเช้าไบร์ทว่าจะบอกอยู่ค่ะ
ไม่ทันแล้ว ฮะ โอ้ยตาย
เออ เออ แล้วร้านที่เราสั่งประจำนี่เราบอกว่าข้าวหมูแดงหรือข้าวหมูแดงหมูกรอบคะ
ไม่รู้ เพราะไม่ได้สั่งเอง ฮะ ตายตายตาย เอ๊ะ คนคริกเก็ตพรุ่งนี้มีร้านข้าวหมูแดงไหม
อ่า พรุ่งนี้คุณรีดมานะคะ
คนคริกเก็ตอ่ะ
คุณรีดมีร้านข้าวหมูแดงอร่อยอร่อยมาบอกไหม
มีไหมอ่ะ ฮะ
เออ
ใช่ไหม
ค่ะ
เออเราจะได้ถามแต่มันก็ไม่ตรงกันอีกอ่ะ
นี่คุณผู้ชมสั่งข้าวหมูแดงเต็มเลยค่ะ
ฮะ
อยากกินข้าวหมูแดงขึ้นมาเลยวันนี้
อะไร สั่งข้าวหมูแดงต้องได้หมูแดงล้วนเออ แต่ถ้าเกิดเอาผมสั่งข้าวหมูแดงจานหนึ่งแล้วเอามาไม่มีหมูกรอบผมจะถามหมูกรอบหมดเหรอ
เออ
เพราะผมจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่คาดหวัง เราคงแก่ไปแล้ว มันเป็นเรื่องของข้าวหมูแดงคนละเจน ข้าวหมูแดงคนละเจน
เออค่ะ
น้องไบรท์ ใช่ไหม
อืม แต่ถ้าร้านเก่าแก่เขาจะเป็นแบบที่พี่ยุทธบอกนี่แหละ
ทำไมจะต้องมาพูดลักษณะแบบนี้ให้พี่รู้สึกดูชราภาพเหลือเกินฮะอ้าวพอสมควรนี่เราคุยกันเรื่องข้าวหมูแดงจริงๆนะแล้วท่านผู้ชมก็หมูแดงกับเราด้วยเนี่ย
ใช่ ก็อยากจะกินข้าวหมูแดง
ฮะ เออ ไหน
นี่คุณผู้ชมแนะนำร้านข้าวหมูแดงเลยตอนนี้ค่ะ
ฮะ เอามันควรจะสร้างเป็นมาตรฐานไหมต่อไปนี้
ใบว่าขึ้นอยู่กับแต่ละร้านนั่นแหละค่ะใช่ไหม
ไม่ต้องใช่ไหม อย่าทะเลาะกันเรื่องแค่นี้ใช่ไหม
อืม ค่ะ
อ่ะ ท่านผู้ชม